มีทั้งหมดกี่เพลง 17 เพลง สวยนะ สวยเลยอะ สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Mind's World ค่ะ วันนี้นะคะไมค์ก็จะพาทุกคนมา unbox อัลบั้มของ Three Man Down นะคะ ถือว่าเป็นอีกอัลบั้มหนึ่งที่พอปล่อยแบบให้จองกันแล้วเนี่ย คนก็แห่กันไปจองกันล้นหลามมากๆนะคะ แล้วก็พอปล่อยสินค้าออกมาแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอัลบั้มที่หลายๆคนตามหาอยู่นะคะ คือไมค์เนี่ยซื้อมาในราคาหลัก 700 กว่าบาทนะ แต่ว่าตอนเนี้ยที่แบบมีมาขายต่อกันเนี่ยราคาเกินเท่าตัวนะคะ แตะเลข 2,000 เลยก็ว่าได้ คือไมค์อะยังไม่เคยเห็นว่าข้างในอะเขามีของอะไรบ้าง เราเคยเห็นแค่แบบเป็นในรูปที่ทางค่ายเขาแบบรวมๆมาว่าแบบของข้างในมีประมาณนี้นะ แต่ยังไม่เคยเห็นของจริงเลย เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็นอัลบั้มแบบนี้ นี่ นะคะ นี่เลย ด้านหน้าจะเป็นปกอัลบั้มเนาะ เขียนว่า Three Man Down แล้วก็เป็นสัญลักษณ์วงนะคะ 3 4 แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อเพลงมีทั้งหมดกี่เพลง 17 เพลง Three Man Down ค่ะ ให้เยอะขนาดนี้นี่ โอ้โห อัลบั้มหนึ่ง 17 เพลงนะคะ ฉ่ำมากแล้วก็อันนี้เขียนว่าอะไรเอ่ย How to play Three Man Down AR Postcard นะคะ อ๋อ ความพิเศษของตัวโปสการ์ดข้างในเนี่ย เขาจะมีความเป็น AR Postcard นะคะ ก็คือเราโหลดแอปมาแล้วก็ไปถ่าย แล้วก็จะแบบเป็นตัว AR ขึ้นมานะคะ แต่เดี๋ยวลองมาดูกันว่าแบบข้างในจะเป็นยังไง ด้านนี้นะคะ จะมีเขียนสลักไว้ด้านล่างด้วยว่า This city won't be lonely anymore นะคะ ก็คือเป็นชื่ออัลบั้มนั่นเอง เมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป <laughs> โอเคค่ะ เราดูด้านนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาแกะ ดูข้างในกันนะคะ เราจะดูกันทีละ step นะคะ เดี๋ยวเราแยกก่อนโอเค แกะแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ด้านหน้าด้านหลัง เรามาดูข้างในกันเดี๋ยวค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง จุใจมาก โอเค เรามาดูทีละอย่าง อันนี้คือกล่องนะคะ เป็นกล่องแข็งๆเลย ไม่กระโหลกโป่งเลย เป็นกล่องแข็งๆนะคะ เป็นเหมือน ไม้หรือเปล่าเนี่ย แข็งแต่ว่าแข็งมากดูแข็งแรงนะคะ โอเค เรามาดูทีละอย่างนะคะ กันเริ่มต้นที่โปสการ์ดก่อนแล้วกันนะ โปสการ์ดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 แผ่นนะคะ แต่ละแผ่นก็จะมีลักษณะแตกต่างกัน
ให้ดูทีละอันนี่ มีอันนี้ นะคะ มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ แต่ละอันก็จะมีลักษณะเป็น เป็นกราฟิกเนาะ เป็นเมืองเมือง เป็นสถานที่ด้วย เออ
เป็นสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสวยนะ สวยเลยอะ เราไม่รู้ว่าแนวนี้มันเรียกว่าแนวอะไรอะใครรู้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะเรารู้สึกว่าเรา ชอบแบบงานอาร์ตแบบนี้จัง ถ้าใครรู้ว่ามันคือแบบแนวไหนอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ จะได้เผื่อแบบไปติดตามงานของศิลปินคนอื่น หรือว่าถ้ารู้ว่าคนที่ทำงานแบบอาร์ตอันเนี้ยให้กับ Three Man Down คือใครนะคะ ไม่บอกไงอะ ถ้ารู้ว่าแบบใครคนออกแบบอะบอกหน่อยเผื่อเราจะไปติดตามผลงานของเขานะคะ ตัวโปสการ์ดเนี่ยนะคะ ถ้าเราโหลดแอปมาแล้วก็เอาแอปเนี่ยเปิดแอปแล้วก็ถ่าย มันจะมีภาพเป็น AR ขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า AR ข้างในมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นรูปวง Three Man Down นะคะ แล้วก็จะเป็นเพลง เป็นเหมือนแบบให้ฟังเพลงในอัลบั้มด้วยนะคะ มี4แผ่นด้วยกัน เรามาดูทั้ง4แผ่นเลยว่า4แผ่นมีลักษณะยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัว AR postcard นะคะ จากโปสการ์ดทั้ง4ใบเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้าง อันดับแรกเราต้องโหลดแอปก่อนนะคะ แอปมีที่มีชื่อว่า Recall นะคะไป โอเค กดโหลดเรียบร้อย ตอนนี้มาโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวข้างในจะเป็นไงบ้าง เริ่มต้นที่โปสการ์ดแผ่นนี้เลยนะคะ มา อ๋อ มีเพลง โอ้นางเคลื่อนไหว ภาพจะเคลื่อนไหวอะ แล้วก็มีภาพพี่วง Three Man Down นะคะ จบไปแผ่นแรกแผ่นนี้ เมื่อกี้เป็นแผ่นแรกนะคะ ต่อมา แผ่นนี้ นะคะ แผ่นนี้ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ มา แผ่นนี้ไม่เคลื่อนไหว <laughs> อ๋อ มี เฮ้ย เอา ต้องนอน เอาหายอ่ะ <laughs> แผ่นนี้น่ารัก แผ่นที่เป็นรูปตู้จดหมายอันเนี้ย แผ่นนี้สวยค่ะ เอาล่ะ แผ่นต่อไป แผ่นนี้นะคะ
ปึ๊บ แผ่นนี้มีรูปเยอะ แผ่นนี้เหมือนกับแผ่นเมื่อกี้เลยนะเนี่ย แผ่นนี้น่ารัก เป็นรูปพี่ๆในวงนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาเคลื่อนไหว เก๋กูด
สวยมาก สวย มาถึงแผ่นสุดท้ายค่ะ แผ่นนี้นะคะ สีสันสดใสที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลย เรามาดูกันว่าแผ่นนี้จะเป็นยังไงนะคะไป ไม่โฟกัสเลย เป็นไงเอ่ย เป็นไงเอ่ย ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวอ่ะ หรือว่าแผ่นนี้ไม่มี เขาไม่มี AR ทุกแผ่นเหรอ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่า อันนี้ถามนะ เพราะว่าเราไม่รู้ ต้องถ่ายแนวนี้เหรอ <laughs> แผ่นนี้เหมือน AR มันไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เราหรือว่าเป็นที่โปสการ์ดนะคะ <laughs> ก็คือตัวโปสการ์ดอะ ขอโทษทีเราซื่อบื้อ ตัวโปสการ์ดมันมี4อันใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขามีระบุอยู่แค่2อันนะคะ ก็คือ2ใบนี้นะคะ จะมีระบุอยู่ด้านหลังว่าเขาเป็น AR โปสการ์ด อีก2แผ่นเนี่ยมันไม่มี เราก็ซื่อบื้อ เราก็งงว่ามันเป็นที่แอปเราเหรอ หรือเป็นอะไร โอเค ก็คือจะเป็น2แผ่นนี้นะคะ ที่มี AR ใครที่มีอัลบั้มอยู่ก็โหลดแอปนะคะ มาส่องดูได้ น่ารักมากๆ ดูดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรโปสเตอร์ ของ Three Man Down นะคะ โปสเตอร์ดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้านะคะ ส่วนด้านหลัง อ๋อ เป็นคำขอบคุณนะคะ แล้วก็มีซองเครดิตนะคะ แล้วก็มีรูปภาพของพี่ๆอ่ะให้ดูด้วย นี่
นี่นะคะ ปึ๊บ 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 <laughs> น่ารักมากเลยรูปนี้
ตัว CD นะคะ ก็จะเป็นซองใส แต่ว่ามีแบบสกรีนนะคะ เป็นภาพมาด้วยแบบนี้ อ๋อ เป็นซอง ในซองอีกที เป็นซองในซองอีกทีนึงนะคะ ตัวแผ่นเป็น ลายแบบว่าท้องฟ้า สวยนะคะ สวยมากๆเลยแหละ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบท้องฟ้าอยู่แล้ว เรารู้สึกว่ามันดูแบบว่า สบายตาดีนะคะ ในลำดับต่อมาเอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้นะคะเป็นเหมือนซองจดหมาย น่าจะเป็นพวกสติกเกอร์หรือเปล่าที่อยู่ใน โปสเตอร์ที่เขาบอกมาว่ามันมีอะไรบ้าง เรียกโปสเตอร์ป่าวะ <laughs> เป็นสติกเกอร์จริงๆด้วยนะคะ
อันแรกก็จะเป็นสติกเกอร์ อันนี้คือที่อยู่ในซองจดหมายนะ มีสติกเกอร์ สติกเกอร์อีกอันนึง แล้วก็ อ๋อนี่เป็นรูปฟิล์ม
รูปฟิล์มของพี่ๆวง Three Man Down นะคะ เห็นไหมอ่ะ จุ้มตะดึม นะคะ อ๋อเป็น ยันใช่ไหมยันในเพลงทีมรอเธออะ จริงๆเราเคยได้แบบนี้ด้วยนะ ตอนนั้นที่เราไปต่อแถวซื้อปอเปี๊ยะที่งานแคทฟู้ดอะเมื่อปีที่แล้วอะแต่ว่าไปซื้อให้เพื่อนนะคะ ได้แบบนี้แล้วเขาพอไปแลกเอาโปสเตอร์มาอะไรเงี้ยเขาก็เอาอันนี้คืนไป
อันนี้มันเป็นกรอบเป็น IG อ่ะเป็นกรอบ IG นะคะ กรอบ IG เขียนว่าเป็น IG ของวง Three Man Down ตัว location เนี่ยเขียนว่า This City Won't Be Lonely Anymore เป็นชื่ออัลบั้มนะคะ 22K Live ไม่รู้ว่าเลขนี้มีแบบนัยยะอะไรหรือเปล่านะเป็นวงชื่อ Man Down Hashtag หมด IG หมด IG นี่เป็นหนึ่งในเพลงหรือเปล่ารู้สึกคุ้นๆหมด IG เออจริงด้วยนะคะ อยู่ track ที่ 14 นะคะ ของอัลบั้ม นี่เลยสวยนะ นี่แน่
เรามาถึงสิ่งสุดท้ายในซองจดหมายนะคะ เป็น boarding pass ไฟเนี่ยเป็น TMD 123 นะคะ ก็คือ Three Man Down ใช่ไหม123 TMD
วันเนี่ยเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2021 นะคะ ก็คือปีนี้ใช่ไหมก็คือต้นปีเลย ไม่รู้ว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็เมนมาได้นะคะ ส่วนเวลาก็คือ8โมง10นาที gate 15 ที่นั่ง 12B ค่ะ ที่นั่งมันเหมือนกันทุกอันไหมใครได้แบบอะไรเป็นเลขอื่นหรือเปล่านะคะ
อันนี้เป็นพาสปอร์ตเข้าเมืองนะคะ ด้านในก็จะเป็น
ให้กรอก name last name นะคะ date of birth address แล้วก็เป็นมีแปะรูปด้วยนะคะ แต่เราคงไม่แปะนะคะคงเก็บไว้นะคะนี่สวยมาก
โอเค เราดูของในซองจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา สิ่งนี้ นี่แน่
หนังสือเหรอเฮ้ยมันจะหลุดไหมอ่ะ มีเอ้ยเดี๋ยวนะ มีความเป็นลายเหรอ อันดับแรกเลยตรงนี้นะคะ เขาปั๊มนูนคำว่า Three Man Down ด้วย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่ว่าเนี่ยพอรู้เราเห็นเลยว่าเป็น Three Man Down มันเปิดได้ไหม เปิดได้ดิ เฮ้ยได้
This city be lonely anymore ด้านในมันคือ เป็นภาพอีกแล้วอะเป็นภาพ This city landmark
This City Landmark เหรอ เฮ้ย นั่นคือแผนที่ใช่ไหม เพราะว่ามันมีแบบว่าทิศบอกว่าแบบทิศไหน แล้วก็มีแบบแต่ละติจูดเหรอ ตรงเนี้ยมีเลขละติจูดบอก แล้วก็มีสถานที่บอกนะคะ
เราชอบงานแบบนี้มากเลย อย่างที่บอกไปตอนแบบต้นคลิปนะว่าถ้ารู้ว่าใครทำงานอาร์ตแบบนี้นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้ หรือว่าคนทำอันเนี้ยคือใครนะคะ บอกมาได้เราชอบ อันนี้เป็นเหมือน ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดาว่าน่าจะเป็นเนื้อเพลงป่ะ แต่มันหนามากเลยอะ ให้ดูปกก่อน ปกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเพลง แล้วก็เป็นพวกรูปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า photobook อย่างเงี้ยหรอ หน้าแรกก็จะเป็นชื่อเพลงนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นงานอาร์ตต่างๆ นางทำเหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะ หนังสือเหรอ ดูก่อนดูก่อน ก็ด้านในก็จะเป็นรูปแหละ รูปต่างๆ อะไรอย่างงี้ด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ฝนตกไหม น่ารักมากอะ มันมีตุ๊กตาแบบว่าของญี่ปุ่นอะ น่ารักจัง น่ารักมากค่ะ เรียกตุ๊กตาไล่ฝนใช่ไหม
โอ้อันนี้ข้างกันนะเออใช่ข้างกันจริงด้วย สวยมาก เป็นรูปเหมือนรูปใน MV เลย แล้วก็เป็นรูปดอกกุหลาบโอ้สวยมากสวยมาก รูปเมืองนะคะ เป็นอาจจะเป็นที่มานะคะของอัลบั้มนี้เลยนะคะ เมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ
การเดินทางในเมืองแห่งนี้สิ้นสุดแล้ว อ๋อ เป็นคำส่งท้าย เขียนว่าการเดินทางในเมืองแห่งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว
คุณคงเหน็ดเหนื่อยจากการท่องโลกแห่งความทรงจำของตัวเองเหมือนกัน ที่นี่คือที่สุดท้ายคือบ้านของคุณ เชิญออกแบบบ้านของคุณด้วยความรู้สึกของตัวคุณเองพรรณนาความรู้สึกของคุณลงบนกระดาษแผ่นนี้ และเก็บมันไว้อย่างดีอย่าให้ใครมาง่ายๆโอ้
โอ้ย นี่นะคะ รู้แล้วทำไมเขาถึงเขียนคำว่า my home ตรงนี้ เขาให้เราอะแบบร่างคำว่าบ้านของเราเอง นึกคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ <laughs> หน้าสุดท้ายเขียนว่า นี่หน้าสุดท้ายก็เขียนว่า next city coming soon ก็น่าจะพูดถึงตัวอัลบั้มต่อไปเนาะ โอเคค่ะ เราก็อ่านตัวหนังสือตัวเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อหนังสือตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อเพลงนะคะ ทั้งหมด 17 เพลงของ Three Man Down ที่อยู่ในอัลบั้มนี้ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงที่แต่ละเพลงเนี่ยเขาจะมีคำอ่านที่แบบกำกับเอาไว้ด้วย แล้วเรารู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับตัวเพลงนะคะ หรือ มันเชื่อมโยงกับสถานที่ในการถ่ายทำ MV ถ้าเพลงที่มันมี MV ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มันเหมือนพูดถึงสถานที่ต่างๆอะ คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่พูดถึงความเป็นเมืองไหมของอัลบั้มนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นพูดถึงแบบ This City อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็น่าจะเป็นอีกกิมมิคนึงนะคะที่แบบว่าใส่มาในอัลบั้มนี้นะคะ แล้วคือบอกก่อนว่าไอ้คำในเนี้ยดีมากๆเลยนะเรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเรามองเพลงเพลงหนึ่งที่เราเคยฟังอะเปลี่ยนไปเลย เฮ้ยดีจังชอบมากๆเลยอะเหมือนซื้อหนังสือ แบบคำคมหรือซื้อหนังสืออ่าน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหนังสืออะไรอะตามแบบว่า ร้านหนังสือด้วยนะเนี่ยมันไม่เหมือนแค่อัลบั้มแล้วเป็นเนื้อเพลงอย่างเดียวเลยอะ ชอบค่ะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของอัลบั้ม Three Man Down This City Won't Be Lonely Anymore นะคะในอันดับแรกเลยนะ มันคุ้มค่าแก่การซื้อมาเก็บไว้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือไม่เป็นแฟนคลับก็ตามนี้ขออนุญาตขายของเลย ข้างในคือมันบรรจุด้วยแบบหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันคุ้มค่านะคะ แล้วก็เอาอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องพูดถึงของข้างใน พูดถึงเพลง 17 เพลงในหนึ่งอัลบั้มอะโคตรคุ้ม โคตรดีเลยนะคะ ฟังจุใจมากนะคะ แล้วก็ของต่างๆที่อยู่ในนี้ คุ้มค่าแก่การซื้อมาเก็บไว้ ทั้งโปสการ์ดเอยโปสเตอร์เอยหนังสือที่เป็นเนื้อเพลงแล้วมันมีแบบคำแบบอธิบายเนี่ย มันเหมือนเราได้ซื้อหนังสือเล่มนึงมาอ่านเลยนะ ในราคานี้ได้เพลงด้วยได้ของสะสมด้วย ได้โปสเตอร์เกี่ยวกับวงได้โปสการ์ดที่เป็น AR โปสการ์ดนะคะ โคตรคุ้มนะคะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะที่จะซื้อมาเก็บไว้นะคะ ก็ซื้อเถอะไม่ต้องตัดสินใจอะไรคิดเยอะนะคะ ซื้อมาเลยคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ อันนี้พูดในฐานะแฟนคลับด้วยกันนะคะ ที่ซื้อไปเยอะๆ แล้วเอามาอัพราคาขายในราคาที่แบบมันแพงเกินเท่าตัวอะไรเงี้ย ก็บอกตรงๆว่าอยากให้สงสารแฟนคลับด้วยกันเองนะคะ เพราะว่าคนที่เขาอยากได้จริงๆอ่ะก็อยากซื้อมาเก็บสะสม คนที่เขาเป็นแฟนคลับเขาก็ต้องอยากได้ของศิลปินวงที่ตัวเองชอบมาเก็บไว้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะขายต่อ ถ้าจะอัพราคาจริงๆเนี่ยก็อัพราคาแบบมันให้มันสมเหตุสมผลหน่อยละกันเนาะอย่าอัพราคาแบบเกินไปเข้าใจว่าของมันหายากนะคะ แต่ว่าก็อยากให้อยู่ในเลเวลที่มันแบบพอเหมาะพอควรนะคะ ถือว่าสงสารคนที่เป็นแฟนคลับด้วยกันแล้วกันเนาะโอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ